สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในวันนี้คุณครูก็จะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องความยาวนะคะ อ่ะ วันนี้เรื่องแรกที่ครูจะสอนก็คือ เรื่องเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำความรู้จักก่อนว่าเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่ามาดูเครื่องมือแรกกันเลยนะคะ อันนี้คือ ไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดมีหน่วยเป็นเซนติเมตรหรือเอ่อเป็นเซนติเมตรเขียนย่อเป็นซมนะคะ อ่าเครื่องมือต่อไป อันนี้เราเรียกว่าไม้เมตรนะคะ ไม้เมตรมีหน่วยเป็นเมตรนะคะ เครื่องมือต่อไปนะคะ อ่าเครื่องมือนี้เราเรียกว่าตลับเมตรนะคะ ตลับเมตรมีหน่วยเป็นเซนติเมตร นิ้ว หรือเมตรนะคะ ต่อไปเครื่องมือนี้เราเรียกว่าสายวัดตัวนะคะ สายวัดตัวมีหน่วยเป็นเซนติเมตรหรือนิ้วนะคะ อ่ะ นี้นักเรียนพอจะรู้แล้วว่าเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวเนี่ยมีอะไรบ้าง ต่อไปคุณครูก็จะมีรูปภาพมาให้นักเรียนดู แล้วให้นักเรียนช่วยกันคิดว่า อุปกรณ์เหล่านี้ที่ครูยกตัวอย่างมาเนี่ย เราใช้เครื่องมืออะไรในการวัดความยาวอ่ะมาดูอุปกรณ์แรกเลยนะคะ อ่าดินสอ ดินสอเราจะใช้เครื่องมืออะไรในการวัดความยาวคะ ระหว่างไม้บรรทัด สายวัดตัว อ่ะนักเรียนลองคิดดูนะคะ มาดูเฉลยกันเลย เฉลย อ่า เก่งมากค่ะ ดินสอเราจะใช้ไม้บรรทัดในการวัดความยาวนะคะ อุปกรณ์ต่อไป อ่า ห้องเรียน ห้องเรียนนักเรียนคิดว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรในการวัดความยาวกันคะ ระหว่าง ไม้เมตรหรือตลับเมตรคะ เฉลย เก่งมากค่ะนักเรียน เราจะใช้ตลับเมตรในการวัดความยาวของห้องเรียนกันนะคะ ต่อไป นักเรียนเคยสังเกตคุณแม่ไหมคะว่าคุณแม่จะใช้อะไรในการวัดความยาวของรอบเอวของเรา ระหว่างสายวัดตัวกับตลับเมตร อ่ามาดูเฉลยกันเลยนะคะ เก่งมากค่ะ เราจะใช้สายวัดตัวในการวัดรอบเอวของเรากันนะคะ ทีนี้นักเรียนพอจะรู้แล้วว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดความยาวมีอะไรบ้างนะคะ ต่อไป เรามารู้ในหน่วยการวัดความยาวกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ หน่วยวัดความยาวก็จะมี สิบ มิลลิเมตร เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร หนึ่งพัน เมตร เท่ากับ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ทีนี้นักเรียนทราบหน่วยการวัดความยาวกันแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรนะคะ เซนติเมตรคือหน่วยวัดความยาวนะคะ การวัดความยาวขนาดของสิ่งของที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก อย่างเช่นที่ครูยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ก็คือดินสอนะคะ เราสามารถวัดความยาวด้วยไม้บรรทัดได้นะคะ โดยใช้หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ อ่า ตัวอย่างในรูปภาพนี้นะคะ ไม้บรรทัดนี้ มีความยาวเท่ากับ สิบห้า เซนติเมตรใช่ไหมคะ ระหว่างอ่าศูนย์มาถึงถึงหนึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ ไปเรามาดูตัวอย่างการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรกันนะคะ อ่า จากรูปภาพนี้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าอุปกรณ์ที่ครูยกตัวอย่างมาเนี่ยมีความยาวเท่ากับกี่เซนติเมตรกันบ้าง มาดูอุปกรณ์แรกเลยค่ะ สีเทียน สีเทียนมีความยาวเท่าไหร่คะนักเรียน อ่า สีเทียนมีความยาวเท่ากับ หก เซนติเมตรใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนลองสังเกตดูดีๆนะคะ ความยาวของสีเทียนนะคะ ต่อไปอุปกรณ์ที่สอง ดินสอกด ดินสอกดมีความยาวกี่เซนติเมตรคะ ใครตอบได้บ้างเอ่ย อ่า เก่งมากค่ะ ดินสอเทียนมีความยาวเท่ากับ แปด เซนติเมตรใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป รั้วบ้าน รั้วบ้านมีความยาวกี่เซนติเมตรคะ อ่า เก่งมากค่ะ รั้วบ้านมีความยาว สิบ เซนติเมตรนะคะ อุปกรณ์ต่อไปคือแผ่นไม้ แผ่นไม้มีความยาวเท่าไหร่คะนักเรียน อ่า เก่งมากค่ะ แผ่นไม้มีความยาวเท่ากับ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ นักเรียนดูให้ดีนะคะ อุปกรณ์ต่อไปคือรถบรรทุก อ่ะ นักเรียนลองสังเกตความยาวของรถบรรทุกนะคะ มีความยาวเท่ากับ ห้า เซนติเมตรใช่ไหมคะ อ่า อันนี้คือการวัดความยาวในหน่วยเซนติเมตรนะคะ ไปเรามาดูการวัดความยาวเป็นเมตรกันบ้างนะคะ เมตรคือหน่วยวัดความยาว เอ่อ ไม้บรรทัดในรูปนี้มีความยาวเท่ากับ หนึ่ง เมตรนะคะ ไม้บรรทัดถูกใช้ในการวัดความยาว ความสูง รวมไปถึงระยะห่างด้วยนะคะ อ่า นักเรียนลองสังเกตดูที่ไม้บรรทัดนี้ มีความยาว หนึ่งร้อย เซนติเมตร หรือมีความยาวเท่ากับ หนึ่ง เมตรนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูการวัดความยาวเป็นเมตรนะ เป็นเมตรนะคะ อ่ะ นักเรียนสังเกตที่รูปภาพนี้นะคะ ว่ามี เอ่อ สาม สามคนนี้ใครสูงกว่ากัน อ่ะ คนแรก เดนิส มีความสูง หนึ่ง เมตรนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูที่เส้นประสีแดงนี้นะคะ เดนิส มีความสูง หนึ่ง เมตรใช่ไหมคะ ต่อไป แจ็ค แจ็คมีความสูงเท่าไหร่คะ อ่า แจ็คจะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรใช่ไหมคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ หนึ่ง เมตรจะเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ หรือ หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตรนะคะ อ่ะ ต่อไป เจสสิก้า เจสสิก้าสูงน้อยกว่า หนึ่ง เมตรนะคะ เห็นไหมคะว่า เจสสิก้าสูงไม่ถึง หนึ่ง เมตรเลยนะคะ สูงแค่ แปดสิบห้า เซนติเมตรเองนะคะ แสดงว่า สาม คนนี้แจ็คจะสูงที่สุดนะคะ แจ็คมีความสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนะคะ ทีนี้นักเรียนพอจะเข้าใจในการวัดความยาวเป็นเมตรหรือเซนติเมตรกันแล้วนะคะ ต่อไปครูก็จะมีเพลงมาให้นักเรียนฟังกันนะคะ
เพลงหน่วยการวัด
เพลงมีชื่อว่าหน่วยการวัดนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
พันเมตร พันเมตร นั้นยาวเท่าหนึ่งกิโลเมตร พันเมตร พันเมตร นั้นยาวเท่าหนึ่งกิโลเมตร สิบเมิลลิเมตร ยาวหนึ่งเซนติเมตร ร้อยเซนติเมตร ยาวเท่าหนึ่งเมตรนะ หนึ่งพันเมตรนั้นมีขอบเขตไกลตา ยาวหนึ่งกิโลเมตรนะ พวกเรามาท่องจำไว้ให้ดี พันเมตร พันเมตร นั้นยาวเท่าหนึ่งกิโลเมตร พันเมตร พันเมตร นั้นยาวเท่าหนึ่งกิโลเมตร สิบมิลลิเมตร ยาวหนึ่งเซนติเมตร ร้อยเซนติเมตร ยาวเท่าหนึ่งเมตรนะ หนึ่งพันเมตรนั้นมีขอบเขตไกลตา ยาวหนึ่งกิโลเมตรนะ พวกเรามาท่องจำไว้ให้ดี พันเมตร พันเมตร นั้นยาวเท่าหนึ่งกิโลเมตร พันเมตร พันเมตร นั้นยาวเท่าหนึ่งกิโลเมตร
อ่า นักเรียนฟังเพลงกันจบแล้วใช่ไหมคะ สำหรับเพลงนี้นักเรียนต้องร้องกันให้ได้นะคะ นักเรียนจะสามารถเข้าใจในหน่วยการวัดได้ดีเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ เดี๋ยวครูจะลงในสาย สายชั้นป .สอง ให้นะคะ สำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ